สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับ พอไปเรื่อยมันไอ ครับ อากาศมันเย็นหิมะอยู่ข้างหลังอาจารย์อากาศเย็น ก็เลยไอนะครับ รอบเช้าเข้านะครับให้หกกับเจ็ดมาหกนะครับเก้าหกหกเก้า แต่คู่เจาะหายนะ ได้แต่ตัวรูดตัววิ่งนะครับเด่นนะครับเด่นเหมาะสำหรับรูดวิ่งนะครับส่วนคู่เจาะก็จับคู่กันเอานะครับ ก็อาจารย์จับคู่ไม่แม่นนะนะครับเอาไปรูดไปวิ่งเอานะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอารอบบ่ายเรามาดูกันนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์วันแรกนะครับของสัปดาห์นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นนิเคอิบ่ายหนึ่งกับสองลองสามนะ ใครชอบสามก็จัดไปนะครับหนึ่งกับสอง หนึ่งอะไรคะนี้ หนึ่งหก สองหกหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด หนึ่งเก้าสองเก้านะครับ คู่ของเขานะครับคู่ของเขาก็ หกเจ็ดแปดเก้านะ ส่วนตัววินเนี่ยนะครับสองหนึ่งสองสามวินกับเจ็ดแปดเก้านะ วินกับเจ็ดแปดเก้านะครับตามนี้นะครับ จับคู่กันนะครับถือเอาเนาะ เด่นนะครับเด่นหนึ่งสองสามนะขอเน้นที่หนึ่งนะครับ หนึ่งนะหนึ่งตรงนี้หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ส่วนเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าเอามาวินกันกับหนึ่งสองสามนะครับอีกตามนี้นะครับคลิปวินนะ ใครชอบวินก็จัดไปนะครับ ส่วนคนที่รูดวิ่งนะครับเน้นที่หนึ่งนะ หนึ่งนะครับตามนี้นะครับ ครับหนึ่งลองสองนะกับสามนะใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ อ่านี่แค่อีบ่ายก็จบเท่านี้นะครับ จดเอานะครับจดเอานะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับ ดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะแล้วก็จดเอานะครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับตอนนี้ก่อนแล้วกันมันจะไออีก กั้นใจไม่ให้ไอแล้วไอแค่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  ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ